กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เบิดสุขุสุคนเนาะบ่ว่าสิอยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศพี่น้องเอ้ย ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเตียงทอง channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ <coughs> มื้อนี้บ่าวเตียงก็มาอยู่บ้านจัดสรรพี่น้องในเมืองวิระบุรี แขวงสะหวันนะเขตเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือมีครอบครัวหนึ่งนี่แหละพี่น้องทางเพิ่นแนะนำมาพี่น้องเนาะ ว่าทุกข์ยากและก็ขาดเขินอยู่พี่น้องเอ้ย เบิ่งจากเรือนซานเพิ่นนี่ก็ พอสมควรเนาะพี่น้องเนาะ บ้านหลังไม้แล้วก็ผาไม้พี่น้องเอ้ยผาไม้กระตาดนั่นแหละหรือว่าไม้ไผ่เนาะพี่น้องเนาะ มีแต่ธรรมชาติพี่น้องเอ้ยบ่มีแบบแนวปรุงแต่งเลยเนาะสังกะสอกสังกะสีเป็น เหล็กหลานี่มันบ่มีเลยพี่น้องมีแต่ไม้ล้วนๆเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะเดี๋ยวบ่เตียงสิขึ้นไปหาเบิ่ง เพิ่นนำกันว่าครอบครัวเราเป็นแนวใดเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ไปพี่น้องเอ้ยไปเบิ่งไปชมนำกันพี่น้อง โอเคพี่น้องเนาะโอ้สบายดี เออสบายดีสบายดี โดย อ้าวสบายดีล่ะนั่งลงดูฮะ ลูกสาวบ่นี่ โอ้ ป้าพี่น้องเอ้ยเฮือนเราก็ โดย โดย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  โดยโดยโดยเอาลงรถมือเจ้าน่ะ ลูกเจ้าเบิดสามคนบ่นี่
สี่คน
สี่คนปอ
โดย
โดยโดย เอาไปใช้ใส่ผู้หนึ่งเนาะ
ไปเล่นแหละ
ไปลิ้นแล้วโอ
โดย
้ โดยโดยเจ้าชื่อหยังอ่ะ
สื่ออาจ
ชื่ออาจ
โดย
อายุจักปีแล้ว
อายุ18 ปี
18 ปี
โดย
18 ปีมีลูกสี่คน
โดย
ปอ
เอาผัวสี ได้อายุ14 ปี
เอาผัวอายุ14 ปี
โดย
มาแสดงว่าได้ทุกปีได้ทุกปีปีละคนเลยลูกนี่
โดย
ปอ ตัว โดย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  บ่ได้กินยาขอกยาคุมบ่คือได้อันนั้นแท้
บ่
พี่น้องเอ้ย โดยโดยนี่เฮือนซานจะปลุกตะเฮิงแล้วบ่นี่
โดย
ได้จักปีแหละ
ปลุกไปกายนี่2 ปีนี่
โดยโดย ผัวเจ้าไปไสซะเนาะ
ไปหากินเลย
โดย อ๋อ แล้วบัดนี้อะนะอันเจ้าน่ะเป็นคนบ้านเกิดเมืองนอนอยู่นี่เลยบ่
โดย
ผัวเจ้าเป็นคนบ้านใดผัวเจ้า
บ้านหัวชาย
ผู้ชายผู้เพิ่นมาอยู่นำเจ้าบ่
โดย
อ๋อ โดยโดย อีหล่านี่ชื่อหยังอันนี้
นี่ชื่อมอนตา
หมอนตา
โดย
จักปีแล้วอายุ
จักแหละ
บ่จักเลยหมอนอนได้ใส่กองกุกขี้กระดอกอยู่
โดย อันนี้ก็จักแหละ
บ่จักเลย
บ่จัก
มีแต่บ่จักเลยชื่อหยังอะเพิ่นน่ะ
โดย เสืออลัน
อารัน
โดย
มีแต่ผู้หญิงเบิดบ่น่ะ
โดย
ผู้อีกคนหนึ่งได้ซะ
ผู้หญิงหมด
ผู้หญิงเบิด
โดย
ผู้ใดผู้กกผู้นี้หรือผู้ใด
ไปเล่นแหละผู้กกหัน
ผู้นั้นน่ะกกบ่
โดย
โดย ข้าวน้ำซ้ำปลานี่เจ้ามาใช้กินมีไร่มีนาอยู่บ่เจ้าน่ะ
บ่มีไร่บ่มีนา
อ๋อเอามาแต่ไสจะกินข้าว
<laughs> ไปเกี่ยวข้าวหมู่
อ๋อ
บ่มีไร่บ่มีนา
ไปเกี่ยวข้าวรับจ้างบ่
โดย
อ๋อ แล้วเพิ่นเอาให้
โดย
จักสอบได้น่ะปีหนึ่ง
ปีนี้ได้10ไป10ไปชอบใน15ชอบ
กุ้มอยู่บ่ปีหนึ่ง
บ่แล้ว
อ๋อที่เหลือแล้วจะเอามาจะใช้บัดนี้มันเบิดนั่นน่ะเอามาใช้กินบัด
ไปขอน้ำผีน้ำนองนั่นแหละ
เอาขอน้ำพี่น้ำน้องเอา โอ้ พี่น้องเอ้ย โอเคพี่น้อง มื้อนี้พาลูกพาเต้ากินข้าวกินน้ำน่ะบ่
โดย
ได้หยังกินมื้อนี้
กินแจ่ว
กินแจ่ว
<laughs> โดย
แจ่วบักพริกนะ
โดย
ลูกน่ะก็กินแจ่วบ่นี่น่ะ
โดย
โอ้โดย บ่มีแนวคบแนวกินเนาะ
โดย
ผัวเจ้าไปหาแต่ละมื้อน่ะเพิ่นหาหยัง
หาหยังหาปลานี่แหละหาผักหาอะไร
ได้อยู่บ่
ได้โตหนึ่งช่องโต
อ๋อ โดยพี่น้องเอ้ย นี่หม้องอยู่หม้องนอนแล้วก็นอนอยู่ในหั้นแหละพี่น้องเนาะ อ๋อพี่น้องจุพืชจุไผก็อยู่เทิงเรือนเลยบ่นี่
โดย
บ่ย้านมันไหม้เรือนบ่
ย่านแหละ
มันบ่ได้ไหม้บ่แต่เก่า
บ่
อ๋อโดย เวลาลมแรงๆนี่ช่วงสิพัดไปเบิดนำหมู่นี้เนาะ
โดย
บ้านไม้นี่ฝนตกก็รั่วอยู่บ่
โดย
อ๋อเจ้าบ่อยู่ไสเวลาฝนตกแรงๆนี่
อยู่ในเฮือนนี่แหละ
อ๋อ พากันอยู่นี่เด้นี่พี่น้องเนาะ หมอน้อยนั่นเพิ่นนอนติ
โดย
ทันได้เข้าโรงร่ำโรงเรียนบ่ลูกเจ้าน่ะ
บ่
คือบ่ให้เพิ่นเข้าโรงเรียนแหน่
ข้าวน่ะยังน้อย
ยังน้อยอยู่อ๋อ
โดย
ใหญ่บ่เพิ่นสิเข้าแต่เก่า
ย่านไปตามทางรถแน่ยังน้อย
ไกลอยู่บ่โรงเรียนน่ะ
ไกลเลยทางชุดบ้าน ทางเมืองบ้านเก่าพุ่น
อ๋อ โดย มีแต่ผู้หญิงเบิดพี่น้องลูกเลาก็ ป๊าโธ่มานผู้หญิงนี่ดอกเนาะ เอาถ้าเลี้ยงใหญ่เลี้ยงสูงแล้วก็ พอได้เงินค่าดองเขาแหน่ <chuckles> ส่วนหลายอยู่ในบ้านนี่เพิ่นคาดอกคาดองเพิ่นแต่งกันเท่าใดอยู่บ้าน
เองตามแลผู้ก็แพงผู้ก็บ่แพงหั้นแหล้ว ผู้ก็แพงก็ได้10 ล้านก็มีผู้ก็2 ล้าน3 ล้านก็มี
เอาน้องดูล่ะ
อ่าสละฉัน
เอาน้องได้อยู่บ่นี่
อ่าได้ก็
เอานั่งลงนั่งลงนั่งลงล่ะ โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะ
จะละสละฉันนะ
มีแต่ผู้หญิงได้จักเดือนแล้วหมอนี่
5 เดือน
5 เดือนแล้วโอ
โดย้
โดยเพิ่นกินนมแม่บ่
โดย
อ๋อเพิ่นกินข้าวแล้วบ่นี่น่ะ
กินเลย
ย่ำเอานี่บ่อ๋อข้าวย่ำเอา
โดย
โดย
แต่กูอาก็มัดทำไม
ส่วนหลายลูกเต้าก็มีแต่เลี้ยงธรรมชาตินี่แหละเนาะ
โดย
กินข้าวย่ำแล้วก็กินหยังล่ะนั่นน่ะ ปิ้งปลา
โดย
เอามาเบิ่งดูหาปลามาใช่น่ะ มาเบิ่งดูหา ให้ละบ่าวกินน้ำได้ปิ้งปลาน่ะ พี่น้องเอ้ย ปิ้งปลามาใช้พอมาไปหาบ่
โดย
อ๋อ
ใส่หม้อง
ไปใส่มองมันมีห้วยบ่หรือมีหยังอยู่พี่น่ะ
มีพุ่นเลยห้วยขมะพุ่นละ
อ๋อ
มัดตะไมละกมอันอ่ะ เออเออเออ
เพิ่นหิวเพิ่นอยากเข้าบ่
โดย
อ๋อ อยากเข้าก็กินเองเอามาพี่ล่ะเอามาพี่ กินข้าวก็กินแบบง่ายๆนี่เนาะ กิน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 ข้าวกับปลาบ่ อ๋อโถ่พี่น้อง แซ่บอยู่บ่นาง
โดยไป
แซ่บบ่
ตอบ
ปลาหยังอันนั้นล่ะ หึ พี่น้องไอ้ข้าวนี่ก็คือ มันคืออยากได้เละเนาะนี่ข้าวให้บ่
โดย
ตำเอาบ่นี่น่ะ
โดย
โอ้ โอ้ยพี่น้องเอ้ย ทันได้กินข้าวเที่ยงบ่มื้อนี้ กินแล้วข้าวเที่ยงพาลูกกินแล้ว
กินแหละโดย
แต่เพิ่นอยากอีกบ่
โดย
อ๋อแซ่บบ่นะ <laughs> กิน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 ล่ะ พี่น้องเอ้ย เพิ่นก็หิวข้าวเนาะ อ๋อ โดย กินข้าวกับปลาระวังเด้อระวังก้างคาคอเด้อ บ่ฮู้ซ้ำว่าจักปีจักปีเนาะ แต่มีเอื้อยผู้นี้อีกบ่
โดย
พี่น้องเอ้ย มีเอื้อยเพิ่นอีกอันนี้ผู้น้อง เอ้าหมอน้อยนี่ก็กินข้าวเม็ดแล้วบ่นี่ หรือย่ำกินบ่
กิน ยำกินก็ได้ข้าวเม็ดก็กินได้
อ๋อเอากินนี่ก็กินเลยบ่5 เดือนน่ะกินแล้ว
กินเองแหละ
อ๋อกินเองได้แล้วอ๋อ โดย พี่น้องเอ้ย เอาป้อนน้องแหน่เอาโอ้ย่ำกิน
จ้าจ้าจ้าฮะจ้า
โอ้
มันจะจำช้ำนะก็
โพดโพ อ่ะกิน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 ละ กินบ่ขนม
โดยไปละ
อยากอยู่บ่ <laughs> กินข้าวก่อนจักหน่อยเดี๋ยวบ่าวสิเอาขนมมาให้กินดอก ส่วนหลายอยู่บ้านนี่เพิ่นไปเมืองในเมืองในนาอยู่ไสเพิ่นเข้าเมืองนี่ไปอยู่ไส
ชีทั้งหมดนะ
เฮ็ดสมวกพู้นบ่ขี่รถหยังไป
โดย ขี่รถไทยก็ได้มีรถไทยขี่รถไทย
เพื่อนเจ้าก็มีอยู่บ่รถไถ
บ่
บ่ได้มีหยังบ่
โดย
อ๋อบัดจะเจ็บเป็นหั้นเด้บัดเป็นไข้เป็นหนาวไปเข้าโรงหมออยู่ไส
ชุดชุ่มมา
อ๋อ แพงแต่บ่ไปเข้าเทื่อหนึ่ง แพงบ่ค่าโรงหมอไปเข้าเทื่อหนึ่ง
แพงแล้ว
เท่าใดน่ะ
เองตามนะ50-60พุ่นแหละ
อ๋อ โดย ส่วนหลายเด็กน้อยนี่ก็เป็นไข้เป็นหนาวอยู่บ่
โดย
พาเพิ่นไปอยู่ไสซะบัดเพิ่นเป็น ไข้แล้วพาเพิ่นไปเข้าโรงหมออยู่ไส
ชุ่มนี้
จุดสุมไกลแต่บ่จากนี้
บ่ได้ไกลพอไปนี่แหละ
เป็นสุขศาลาบ่
โดย
อ๋อเอาแค้นเข้าเลยนะ <laughs> พี่น้อง กัดกินกินง่ายดีนี่เนาะกัดกินกัดกิน เลี้ยงง่ายเลยพี่น้องเอ้ย เนาะ กินหลายกินกินกิน เดี๋ยวเราบ่าวเอาขนมมาให้กินเอาขนมมาให้ในบ่เงินสอบหนึ่ง กับข้าวสอบน้อยหนึ่งเด้อ มากับบ่เงินพี่น้องเอ้ยเพิ่นพามาเนาะเพิ่นคนแถวนี้พี่น้องเอ้ย เพิ่นคนเขตนี้แหละเพิ่นรู้นะ ว่าเฮือนไผมีหรือบ่มีพี่น้องเอ้ย ค่ำบ่ล่ะพอตัวสิมา
โดย
ฮะค่ำบ่ <laughs> โดยขอบใจขอบใจ เอาข้าวกระสอบน้อยหนึ่งเด้อ กับขนมเอาล่ะเอาได้ขนมแล้วติบข้าวเลยอันนี้
ขอบใจล่ะ
ขอบใจด้วยหานมมือดูสุญญาดู
ขอบใจนบนะผม
นมเออ เอาเก็บไว้ติบข้าวตัวบ่นี่กินไหมขนมน่ะ แกกินแล้วล่ะแกกิน พี่น้อง แกกินแกกิน เพิ่นก็ส่วนหลายเพิ่นเคยได้กินอยู่บ่แบบขอโทษเด้อ เป็นซบใหญ่ๆแบบซี้นะเพิ่นเคยได้กินอยู่บ่
บ่
บ่เคยได้กินบ่ได้ซื้อให้เพิ่นกินจักเทื่อบ่
ซื้อกันซื้อขนมมันคือขนมนี่
อ๋อซื้อเทื่อละพันสองพันน่ะบ่
โดย
อ๋อแต่ใหญ่ๆแบบซี้บ่เคยซื้อเนาะ เขาขายซบเท่าใดอยู่ในบ้าน
จักแหละ
ถ้าเป็นห่อแบบซี้ได้เพิ่นขายห่อเท่าใดห่อหนึ่ง
ห่อละพัน
ห่อละ1,000พู้น
โดย
อ๋อพี่น้อง เบิดหนึ่งมันก็20กว่าพันพู้นใดพี่น้องเอ้ยถ้าซื้อเป็นกล่องก็25,000เนาะ คือถ้ามีเงิน25,000ก็ไปซื้อแนวมากินกับข้าวพู้นแหล้วเนาะ แต่บ้านนอกบ้านนาเรา มีร้านกงร้านค้าอยู่บ่อยู่ในบ้านนี่
นะ
อันร้านค้าขายเครื่องขายของก็มีบ่
โดย
ขายพวกรับสกรับซี้นก็มีบ่
บ่
บ่มี
โดย
เอาบัดเราจะกินเราไปซื้ออยู่ไสซะ
อยู่บ้านอันน้ำชำลานนี่เด้
อ๋อเท่าใดเพิ่นขาย
จักแล้วแพงแล้ว
บ่ได้เคยซื้อกินจักเทื่อบ่
บ่
โดยส่วนหลายน่ะอันพาลูกพาเต้ากินข้าวกับหยังแต่ละมื้อกินแบบนี้แหละ ปิ้งปูปิ้งปลานี่บ่
หากินหานะบ่โดย
โดย บัดยามหนาวนี่มันบ่หนาวบ่ทูบ่นี่อยู่นี่
หนาวแล้ว
อ๋อผ้าหกผ้าห่มก็มีบ่
มีกับผ้าห่มแบบนั้นแหละผ้าห่มก็
อ๋อ ผ้าห่มนี่อันบางๆฮะ
โดย
อ๋อ ก็บ่อุ่นดอกเนาะ โดย สรุปแล้วก็คืออันน่ะไร่นาตะกร้าเจ้าบ่มีเนาะ
บ่
แล้วก็ดินดอนของเจ้าอยู่นี่เจ้าอยู่ดินไผนี่ดินเจ้าเองบ่
เล่นเขาให้เขาปันให้
เพิ่นให้ไผอันพี่น้องบ่หรือพ่อแม่
โดย พ่อแม่
เพิ่นปันให้แล้วโดยอันค่าอ้อมนี่บ่
โดย
อ๋อเรือนนำบ่ใกล้นี่เป็นเรือนไผจ้ะพี่น้องเจ้าบ่หรือว่า
บ่คนในบ้านนี่
คนรู้จักกันบ่
โดย
พอได้เรือนอยู่ดินอยู่นี่แล้วก็ ไร่นาตะกร้าบ่มีเนาะมีแต่ไปเฮ็ดนำเพิ่นแล้วเพิ่นเอาให้บ่
บ่
แกะให้น้องกินนี่ล่ะปันน้องกินดู
โดย
โดย เอาโอเคซะบัดนี้อันข้อยสิเอาเงินไว้ให้เจ้า100 บาทเด้อไว้ให้เจ้าอันน่ะ ไปซื้อหรือว่าไว้ซื้อหืดซื้อยาหรือซื้อแนวคมแนวกินไว้สู่ลูกสู่เต้าเจ้ากินเด้อ
โดย
อ่ะเก็บไว้นะสาว โดย โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ อันเงินกับข้าวนี่ก็เป็นของผู้ใหญ่เพิ่นเนาะเป็นพ่อเดียวกับ พ่อชมพู่เนาะอยู่ทางต่างประเทศพุ่นแหละ
ตะกูไปปลาทำไมไป
เพิ่นฝากเงินมาไว้ให้บ่เตียงฝากขอบมุกขอบใจเพิ่นแหน่
ตะกู
อวยพรให้เพิ่นแหน่เว้าจั่งนี้เลยเด้อ เป็นอยู่บ่ขอบใจเพิ่น
เออขอบใจให้โชคให้มานให้ร่ำให้รวยเธอหน้าให้ได้อีก
โดยเอา อวยพรก็บ่เป็นเนาะพี่น้องเนาะเพิ่น
เป็นแล้วเป็นคำเล่า
ส่วนหลายเว้าความลาวบ่อยากเป็นบ่
บ่
อ๋อ เพิ่นก็เว้าได้ถามคำตอบคำเว้าได้พอ อันนั้นแหละพี่น้องเนาะ เอาอันนี้เอื้อยบ่นี่
โดย
เอาสบายดีดูล่ะนมมือดู
สวัสดีนะมั้งนบนะ
เพิ่นนมมือดู เออ
ไปเอ้ยทำกี้
โดย มาแต่ไสขึ้นมาแต่ทางใด มันขึ้นได้บ่ทางนั้นกะ
ขึ้นได้แต่ขึ้นในหัวหั่น
อ๋อ โดย มีแต่ผู้หญิงเอาต้อยเนาะ
โดย
หมู่นั้นเพิ่นนอนไว้ให้น้องกินเด้อล่ะเด้อ น้องนอนตื่นมาแล้วบ่ได้กินเด้ อาซะข้อยขอตัวเมื่อก่อนเด้อบัดนี้เด้อ
อืม
โดยน้าบ่าวกลับก่อนล่ะ บ๊ายบายอยู่ดูมือดูหาดูมือดูทุย่าดู
นับนะมัมนะ นับ
ดูมือดู โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็บ่เตียงก็ได้สอบถามเรื่องราวของเราก็พี่น้องเอ้ยให้หน้าตะกร้า เราก็บ่มีเนาะพี่น้องเนาะมีแต่เรือนหลังหนึ่ง นี่แหละพี่น้องเอ้ยเป็นเรือนไม้หลังเก่าๆเนาะพี่น้องเนาะมันก็สิเซแล้วแหละพี่น้องเอ้ยคือสิล่มนี่เนาะ แล้วก็อัน ที่ทางหม้องเราอยู่นี่ก็มีเพิ่นแบ่งให้พอได้อยู่ส่ำนี้แหละพี่น้อง แล้วก็บ่ได้มีหยังเนาะพี่น้องเนาะครอบครัวก็ลูก4คนอายุ14ปีพี่น้องเอ้ยเอาลูก ตั้งแต่เอาผัวตั้งแต่ อายุ14ปี เนาะ ตอนนี้เราก็อายุ18ปีแล้วแล้ววะ18ปีลูก4คนก็หนักหน่วงอยู่เลยพี่น้องเอ้ย <laughs> เนาะโอ้โธ่ เพิ่นก็เว้าลาวบ่อยากเป็นปานใดส่วนหลายมีเพิ่นเป็นคนชาว ชนเผ่าลาวเทิงพี่น้องเนาะ เพิ่นก็เว้าได้กะเกอะกะกะแหน่พี่น้องก็ต้องขอโทษขออภัยถ้าฟังบ่ลื่นหูบ่ สะดวกก็ต้องขอโทษขออภัยนำพี่น้องเนาะบ่เตียงก็บ่เป็นเลยพี่น้องว่าสิแปลให้ฟัง หรือจั่งใดก็บ่เตียงก็คนลาวลุ่มแท้ๆเนาะฟัง ลาวเทิงนี่เว้าบ่ได้เลยพี่น้องเอ้ย ก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะต้องขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดซุผู้ซุคน ที่เข้ามาชมคลิปจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาแหละพี่น้องเอ้ย เนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe บ่เตียงเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่เตียงเฮ็ดคลิปดีๆให้ต่อไปให้เบิ่งอีกเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็บ่เตียงขอตัวลาไปแล้วพี่น้องสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดซุผู้ซุคนเด้อเนาะ